เพื่อนๆมาทำมันฝรั่งบดกันนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีมันฝรั่งต้มนะคะ ต้มสุกแล้วค่ะ ก่อนอื่นก็บดมันฝรั่งก่อนให้ละเอียดนะคะ อันนี้เราก็วันนี้เราจะทานกับเป็ดอบนะคะ ในวัน ขึ้นปีใหม่นะคะ หรือวันคริสต์มาสของเรานะคะ ส่วนประกอบทั่วไปก็ มีอยู่3อย่างนะคะ ก็จะมีเนยนะคะ แล้วก็นมสด นมสดนี้เราก็นำไป ต้มก่อนนะคะ ให้ร้อนนิดนึงนะ แล้วก็ มันฝรั่งก็บดก่อนนะคะ บดให้ละเอียด หลังจากนั้นเราก็จะใส่ เนยลงไปค่ะ เนยพอเจอมันฝรั่งก็จะ ละลายนะคะ เพราะว่ามันฝรั่งเราจะร้อนๆอยู่นะคะ หลังจากเนยละลายแล้วเราก็ นำ นมลงไปเลยนะคะ ก็เพื่อนๆก็กะเอานะคะ อย่าให้เหลวเกินไป นะคะ วันนี้เราก็เตรียมไว้พอประมาณนะคะ คิดว่าน่าจะพอดีกับมันฝรั่ง ค่ะ ถ้าใส่นมเยอะเกินไปก็จะทำให้มันฝรั่งเหลว ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ใครๆก็ทำได้ทำง่ายค่ะ ส่วนมากก็ สไตล์ยุโรปสไตล์ฝรั่งเขาก็ ทำกินกันบ่อยๆนะคะ โอเคค่ะ มันฝรั่งบดนะคะ เดี๋ยวขอ แตะนิดนึง นี่ค่ะ ส่วนผสมก็พอดีนะคะ ไม่เหลวจนเกินไปนะคะ คือเราให้เขา เป็นข้นๆไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็นำไปทานกับ เมนูไหนๆก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสเต็ก ปลาสเต็กเนื้อนะคะ หมูอย่างเงี้ยค่ะ ทานได้หลากหลายเมนูนะคะ โอเคค่ะ นี่เราก็เสร็จแล้วนะคะ มันฝรั่งบดค่ะ พร้อม ทานแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ